ราคาสินค้าเป็นยังไงบ้าง ถ้าเกิด compare กับเจ้าอื่นพูดตรงๆว่าอาจจะแพง แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องคุณภาพ แล้วก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นของพรีเมียมอะค่ะ พรีเมียมกว่าแบรนด์อื่น
คืออันนี้ขอเสริมนิดนึงแล้วกันก็คือคิดว่าเหมือนซื้อเป็นหลักประกันดีกว่าเหมือนกับเราซื้อเป็นแบรนด์แทนที่เราไปซื้อจาก สมมติเหมือนซื้อของเป็นร้านโชห่วยกับซื้อเซเว่นอย่างเงี้ยคือเราก็จะรู้สึกว่ามันมีความ มั่นใจว่าของที่เราได้ไม่ใช่ของแบบซี้ซั้วไก่กาคือของที่เราได้เป็นของที่เขา มีคนเลือกมาแล้วว่าเป็นของที่ดีเป็นของที่ใช้ได้
ขอเสริมอีกนิดนึงนะคะ คือเป็นทนายอะค่ะ ก็คือตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีมี wedding studio แบบหลายเจ้ามากที่เขาแบบได้เงินลูกค้ามาแล้วก็เชิดเงินลูกค้าหนีแบบบางทีแบบอาจจะแบบไม่ได้ชุดแต่งงาน อาจจะแบบเหมือนแบบสัญญาที่ทำไว้อาจจะแบบหายไปเลย เพราะว่าแบบเจ้าของเลิกกิจการปิดกิจการ เพราะฉะนั้นแบบการที่เราใช้ wedding studio ที่แบบมันแบบมีความ uncertainty แบบไม่แน่นอนว่าจะแบบ พอถึงกำหนดวันที่เราจะแต่งงานแล้วแบบการให้ service เขาจะยังจะมีอยู่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นแล้วแบบการซื้อกับแบบแบรนด์ที่ค่อนข้างพรีเมียมจะได้ make sure ว่าวันที่คุณแต่งงานคุณจะแบบมีชุดใส่แน่นอน มีช่างแต่งหน้าแน่นอน ช่างถ่ายภาพทำผมก็แบบ make sure ว่าแบบงานมันก็จะแบบไม่มีอะไร ที่แบบไม่เกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะมันเกิดขึ้นแน่นอน
Finale หมายถึงอะไรเหรอครับคิดว่า หมายถึงการที่เราซื้อของและเราได้ของอย่างที่เราอยากจะได้สิ่งที่เราคิดไว้เนี่ย เขาสามารถทำให้เราอย่างที่เราคิดได้ลงไปถึงบางสิ่งบางอย่างที่เราคิดไม่ถึงด้วยซ้ำเขาก็จะคิดว่าเอ้ย การที่คุณทำอย่างที่เราคิดเนี่ยเราตีไว้กรอบไว้อย่างหนึ่งเนี่ยมันอาจจะไม่สุดในทางที่เราเป็นก็ได้เพราะว่าจริงๆเราไม่ใช่มืออาชีพในด้านนี้ การที่มีมืออาชีพช่วยดูแลเราเนี่ยทำให้เราได้สามารถเก็บในมิติอื่นๆที่เรามองไม่เห็น ในรายละเอียดเล็กๆบางอย่างเช่นบอกว่าการไปถ่ายข้างนอกเนี่ย ทำยังไงถึงจะดีทำยังไงถึงจะสะดวกทำยังไงถึงจะไม่ลำบากอะไรพวกนี้ซึ่งแบบ ชีวิตเราวันแต่งงานครั้งเดียวเนี่ยครับเราไม่รู้หรอกครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ของที่เป็นพวกเนี้ยสตูดิโอเขาผ่านมาหมดแล้วเขารู้มาก่อนเขามีประสบการณ์มาก่อน
คิดว่า Finale แปลว่า perfect ค่ะ เพราะว่าเขาสามารถทำทุกอย่างให้เราได้จริงๆ ทุก process แล้วก็สำหรับคนที่แบบไม่ค่อยว่าง ไม่ค่อยมีเวลาทำงานเยอะก็ ใช้ service ที่นี่ก็ดีเพราะว่าครบทุกวงจรค่ะ แนะนำลูกค้าท่านอื่น ที่จริงก็แนะนำไปแล้วนะแนะนำส่วนใหญ่จะแนะนำเพื่อนร่วมงาน ค่ะ
ก็คิดว่าถ้าอยากได้สิ่งที่ ไม่หนีไปไหนแน่ๆว่าเขาจะไม่ปิดหนีไปเนี่ยครับก็คิดว่าเป็นที่ที่แนะนำได้ ครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อมะเหมี่ยวนะคะ
ครับ
ถ้ามาจากไทยมาจากกรุงเทพค่ะ แต่ว่าเคยไปอยู่ที่ US อยู่ชิคาโกก็มาจาก กรุงเทพและชิคาโก
สวัสดีครับชื่อกั๊กครับ ก็เป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิดครับก็มีได้ไปอยู่ต่างประเทศมาบ้างไปเรียนจากญี่ปุ่นนะครับ
บริการอะไรบ้าง คือเราใช้บริการ Finale ทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็น prewedding ทั้ง indoor outdoor แล้วก็วันแต่งงาน วันแต่งงานก็ใช้ทั้งแต่งหน้าทำผมชุด แล้วก็ช่างภาพก็คือใช้ wedding studio แค่เจ้าเดียวแล้วก็ไม่ได้ใช้ที่อื่นอีกเลยอะค่ะ
ถ่ายภาพ prewedding ก็คิดว่าเป็น บริการโดยทั่วไปที่ได้รับคุณภาพดี พนักงานบริการดีจนไปถึงช่างภาพจะเป็นกันเองทำให้เรารู้สึกไม่เกรงเวลาถ่ายภาพทำให้รู้สึกว่าเราเหมือนกับเราคุยกับเพื่อน แล้วเพื่อนมาถ่ายเราอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับทำให้รู้สึกว่าเราแบบไม่ต้องฝืนไม่ต้องแข็งทั้งที่แบบส่วนตัวแล้วเขาเป็นคนที่ค่อนข้างเกรงคิดว่าน่าจะเห็นจากการสัมภาษณ์แล้วนะครับว่ามันเกรง
น่าจะพูดเรื่องชุดด้วยค่ะคือชุดที่นี่เขารู้สึกว่าชุด modern และสวยเพราะว่า ปกติก็ไม่ค่อยได้สนใจอะไรประมาณนี้แต่ว่าดูแล้วแบบมันทันสมัยดูแล้วแบบเหมือน สวยอะค่ะชุดสวยมากค่ะเหมือนชุดจริงๆแล้วชุดมันหลายๆตัวที่ใส่มันหลวมก็คือตอนแรกเข้าใจว่าชุดแต่งงานมันน่าจะแบบเล็กๆก็ต้องแบบไปลดน้ำหนักเยอะๆมีความรู้สึกว่าแบบ เรารูปร่างเป็นยังไงเราก็สามารถใส่ได้มันแบบสามารถขยายไซส์หรือว่าลดไซส์ได้ก็คือแบบไม่มีปัญหาสมมติถ้าเราชอบชุดไหนเราก็เลือกชุดนั้นได้เลยค่ะ
การบริการของทีมงานเหรอครับก็ เอาใจใส่ดูแลดีถึงจะมีลูกค้าเยอะไปนิดนึงทำให้อาจจะแบบวันนี้อาจจะมาเป็นเสาร์อาทิตย์นะครับก็เลยคิดว่าอาจจะแบบมีลูกค้าเยอะทำให้ทีมงานแบบใส่ได้ไม่ทั่วถึงตลอดเวลาแต่เขาก็ไม่ได้แบบว่าละเลยเราขนาดว่าแบบไปทำอย่างอื่นจนแบบไม่เห็นเราไปเลยก็ยังตามมาเป็นยังไงรับน้ำเพิ่มไหม ชุดนั้นลองหรือยังเป็นยังไงสวยไหมอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็ดูแลใส่ใจเป็นอย่างดีครับ
มีความรู้สึกว่าทีมงานเป็นคนใจเย็นนะคะก็เลยแบบเหมือนมีอะไรก็แบบช่วยเหลือได้แล้วก็แบบเป็นคนละเอียดก็ค่อยๆช่วยกันไม่ได้รีบร้อนไปไหนเป็นคนใจเย็นส่วนใหญ่นะคะความประทับใจเกี่ยวกับฟินาเล่มีความรู้สึกว่าชุดสวยก็เลยมีความรู้สึกว่า ภาพออกมาน่าจะสวย <laughs> แล้วก็น่าจะมีความสุขในวันแต่งงานค่ะ